บึ้ม
สวัสดีครับ คาเดียว
แล้วคึกอะไรกันเบอร์นี้คะ เอออาเข้าไป อาเข้าไปค่ะ
มีคนตาบอด
นะคะ นี่ออกกำลังกาย
เนี่ยต้องมาดู ต้องไปดูตอน
สะดุด
ตอนไต้หวัน
พี่แอนท่านี้คิดถึงเอโอ
เออ เต้น popping ได้ไหม
Popping คืออะไร Popping Popping
ตัวเนี้ยเนี้ย
เงืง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 
เงยเงยเงย น้ำหายไปไหน
ลำนะลำลำถวายนาคีเหรอ
จะกลายร่างเป็นงูแล้ว มันเป็นงู ยังไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่ดูนะไม่ดู
ขอดูหน้าคนคนคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องหน่อยครับ
เออคุยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ครับ ปัดโท
เดี๋ยวกลับไปดูละ
ใช่ไหม จะต้องแบบต้องร้องต้องร้องเพลง
ใช่ต้อง
และและเพลงคู่ครองมึงนี่มาจากเรื่องนี้เหรอ
ต้องเบิ่ง ใช่แล้ว ร้อยล้านวิวครับ ดีใจกับพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะ
No
ดีใจกับพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะครับผม
ครับผม บ้านที่เอออยู่ก็อยู่อุดรใช่ไหมครับ หรือเปล่า คิดว่าอย่างนั้นนะครับผม ดีใจมากครับ ผมฟังเพลงพี่ทุกวันเลยครับผม ตอนกลับจากโรงเรียน
ครับผมแล้วมันก็จะมาเล่นกีตาร์อวดครับว่าเล่นเพลงคู่ครองได้นะฮะ
วันละไม่ต่ำกว่าสามรอบครับผม
เออ
เล่นตามพี่เลยครับ
บอกเลยว่าพี่เป็นไอดอลของบูมเลยนะครับผม
แบบเพราะมากเพราะมาก
ก็ฝากไปถึงพี่ก้องห้วยไร่ด้วยนะครับ
สุดยอดมากครับผม
เขียวแล้วเหรอ
สุดยอดมากครับ
สงสัยต้องไป featuring
ไอ้ต้องใส่เสื้อกันฝน
ชอบมากเลยครับผม
เรียบร้อยฮะ ชอบไหมคะถ่ายแฟชั่นวันนี้
ชอบมากครับ
ชอบครับ
สนุก
สนุกครับ แอร์เย็นมาก
พี่ๆน่ารักครับ พี่ๆทีมงานน่ารักครับ
ครับ
แน่นอน
ครับผม สนุกมากครับ
ปกติใส่ชุดอย่างนี้บ้างไหม
ก็ น่าจะไม่นะครับผม
ไม่ค่อย
นี่มันเป็นเดรสนี่นะ
ใช่ฮะ
<laughs> ชุดคุณแม่
นี่มันคือมันคือเดรส
นี่ชุดคนท้องนะครับ
กี่เดือนแล้วคะ ท้องท้องกี่เดือนนะคะ
ประมาณสาม
สามปีไม่
อ่า
ไม่ได้เข้าห้องน้ำ เลอะสุด เวลาเลอะในเบอร์นี้อะ
เกือบเที่ยงแล้ว
หิวข้าวใช่ไหม
ได้เวลาเติมยัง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 
เออนึกว่าหิวข้าว
อยู่แล้ว
เดี๋ยวข้าวกำลังมาข้าวกำลังมา
โคตรคูล
อยากจะผลักเข้าไปถ่ายด้วย
เอาไว้
แฟนคลับทักทายเยอะมากว่าบูมทำไร สดใสจัง
จะเล่นอันนี้กัน เขาจะเล่นอันนี้กันนี่ถ่ายรูปแล้วมันเห็นในนี้
เออ ไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยดู
นี่ก็
น้องถ่าย
ถ่ายแฟชั่นไปแล้วก็เล่นกันฝั่งนั้น
เข้ากับเพลงมาก
มันคือเข้าอะไรนี่ใส่ถ่านมากี่ก้อนเนี่ย
อ๋อ สองร้อยยี่สิบโวลต์
No no no
อะไร
ไหนแหละเพลย์ มีแฟนคลับมองอยู่ข้างนอกด้วย
ได้ได้ได้
ทักทายแฟนคลับนิดนึง
สวัสดีครับ
พูดภาษาอีสานได้ไหม
สวัสสวัสดีครับ พี่พูดเป็นไหม
ไม่เป็น
ไม่เชื่อ
จริงๆพูดไม่เป็นจริงๆภาคเหนือ
ไหนพี่โชว์หน่อย นครสวรรค์นี่อยู่ภาคไหนนะครับ ภาคเหนือเหรอ
เหนือตอนล่างภาคกลางก็คือกลาง
แล้วพี่พูดเหนือเป็นไหม
ได้เจ้า
กึ่งกลาง
กลางกลาง
ได้เจ้าแค่นี้เหรอ
เจ้า อูแต่เจ้าอูแต่กา
กล้า
กา นี่ไปตากแดดที่ไหนมีกระด้วย
นั่นสิอ๋อไปตากแดดอยู่ค่ายรอดอมาครับ
เออ
ค่ายทหาร
ผมยาวตีฟาร่าได้เลยเนี่ย
ใช่ครับ นี่ถือว่ายาวแล้วในกองนะครับ
เออ
ยาวที่สุดในกองนะครับผมกองกองร้อย
จริงๆต้องเกรียนกว่านี้ป่ะ
ใช่ครับ
ต้องเกรียนขนาดไหน
ขนาด
แบบเบอร์หนึ่งเลยป่ะ
ศูนย์ครับ
เบอร์ศูนย์เหรอ
ข้างหน้าเบอร์หนึ่งครับ
ตอนนี้เขาขอเหรอหรือว่าไงขอเขา
ใช่ก็บอกเขาว่าจะมา Cast Magazine ครับอ่า
No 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 ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ครับผม
ไปแล้วพอแล้วเลิกไลฟ์
บ๊ายบายอะ
บ๊ายบายก่อน
อย่าลืมกินข้าวเที่ยงนะครับผม เดี๋ยวไม่มีแรง
ส่งจูบสักทีสิ
พี่ส่งจุ๊บหน่อย
อ่ะ
บูมส่งจูบหน่อย
พี่ตองส่งจุ๊บหน่อย
ไป
จุ๊บจุ๊บ
เกลียดการทำอะไรอ่ะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ